สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้สิพามายำเห็ดรวมใส่กุ้งใส่ลูกชิ้นปลาเนาะค่ะเนาะ ใส่วุ้นเส้น ใส่หมูนำลวกไว้แล้วค่ะ ลวกไว้เรียบร้อย เดี๋ยวสิมาเฮ็ดน้ำยำกันเนาะค่ะเนาะ เห็ดเฮาก็ลวกใส่กันแล้ว เห็ดหูหนู เห็ดขอนสน เห็ดดำจ้า มาค่ะ มายำกันเลยค่ะ มายำกันเลยจ้า ยายตาตำบักพริกใส่ชูรสแล้วเด้อค่ะเด้อ น้ำตาล แล้วแต่คนมักหวานมักบ่หวานเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ตามใจปากจ้า บ่ได้กะบ่ได้คำนวณ ไม่มีวัดไม่มีตวง เพราะว่าคนเฮากินบ่คือกันค่ะ พี่น้องค่ะ บักนาวนี่ก็ใส่ตามใจ ยายตาปาดมาจั่งซี้สองหน่วย บักนาวน้ำหลายหลายพี่น้องค่ะ ถือกินหอมห่วยห่วยเลย ใส่ประมาณหน่วยเคิ่งก่อน น้องปลามักกินนั่นเปรี้ยวค่ะ แต่ว่าอั่นยายตาเฮ็ดนี่สิใส่อันน่ะพริกเผาคำหนึ่งเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามันจั่งสิมีสีสันจ้ะ ใส่พริกเผาให้หอมนำจ้า แล้วแต่ผู้มักบ่ใส่ก็ได้ ใส่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ายายตามักความหอมของพริกเผาค่ะ มักความหอมของพริกเผา แล้วก็มักสีสัน เฮ็ดให้น้ำยำเราสีสวยจ้ะ พี่น้องจ๋า เก็บมาแล้วก็ต้องเฮ็ดกินเสาร์อาทิตย์บ่ได้ออกบ้านบ่ได้ไปไส ก็เฮ็ดกับข้าวสู่ลูกสู่เต้ากินเนาะค่ะเนาะ จืดนิดนึง มื้อไปอั่นเฮ็ดสู่คุณยายกิน น้องปลาบ่ได้กินนำน้องปลาได้กินนำคำเดียวน้ำตาลใส่จักคำกันค่ะ นางเลยเอามาหน่อยอีบาทน้องปลาบ่อิ่มว่าซั่น มื้อนี้ก็เลยจัดให้นางหน่อยจ้า ลูกสาวหล้า น้องหมูจัดน้องหมูจัสมินก็มักมักเด้อพี่น้องค่ะ แต่ว่าบ่มีปลาหมึกเนาะน้องหมูจัดมัก เพิ่นไปอยู่นำอีตาอยู่อุทัยธานีไปซอยตาเฮ็ดงานว่าซ่าน จ้ะมาผสมกันเลยจ้า ยายตาสิเอาเห็ดกับวุ้นเส้นลงก่อนเด้อค่ะเด้อเพราะว่า วุ้นเส้นนี่สิอยากเข้าหมู่ยากแต่ก็ตัดแล้วล่ะค่ะตัดแล้ว ตัดแล้วนะคะ ตัดวุ้นเส้นแน่มันจังบ่ยาวพี่น้องค่ะ สีสันก็จะเริ่ม ฉายแววความเผ็ดนิดนึง ต่อไปก็จะเป็น หอมเนาะค่ะเนาะหอมใหญ่เฮาหั่นไว้กับขิงค่ะ หอมใหญ่กับขิง ลูกชิ้นปลา กุ้ง ผัก ตั้งโอ ยายตาเอิ้นชื่อนี่เด้อค่ะมักคักผักอันนี้ค่ะมักแฮงเนาะค่ะเนาะ ชอบมากผักอันนี้ความหอมสุด อลังการใส่ยำยำแล้วขาดผักอันนี้คือว่าตายเอ็ดเลียดเลยค่ะ ไม่ใช่ยำแล้ว มันบ่หอมค่ะพี่น้องค่ะ ยำนี่คันขาดผักตัวนี้นี่คือว่า ไม่มีความหมายแล้วจ้า จังสิใกล้เนาะค่ะเนาะ กุ้งเป็นกุ้งเห็ดเป็นเห็ดจ้ะผักเป็นผัก ชิมเลยจ้า ขาดน้ำปลาคำหนึ่ง เผ็ดกินกับข้าวเจ้าสุดยอดค่ะ ยำ มะนาวอีกชิ้นหนึ่ง นี่ปรุงให้เห็นเห็นเด้อค่ะเด้อ ปรุงให้เห็นเห็น ว่ามากินรสใดผู้ใดมากินรสใดก็ใส่รสนั่นเนาะค่ะเนาะ ใครชอบรสไหนก็ใส่รสนั้น ปรุงให้เห็นคนให้เห็นเห็ดก็เก็บให้เห็นค่ะ อ้าวเห็ดดำข่อยซะมาหน่อยแต่เนาะพี่น้องค่ะ นี่ หน้าตายำ เห็ดดำซะมาหน่อยแท้ซิมเห็ดหูหนูกันนะ แซ่บเวอร์ แซ่บมาก จัดจานเลยจ้ะ จานเราจัดไว้แล้ว ต้มไข่2หน่วยค่ะพี่น้องค่ะ เออพะนะ มือไปส่วนนะนี่ ต้มไข่2หน่วย ทุกหยดมีคุณค่า ทุกหยดมีคุณค่า อาหารจากธรรมชาติบ่โอ้ตาย บ่ธรรมชาติก็คือวุ้นเส้น <laughs> วุ้นเส้นบ่ได้เฮ็ดเองเนาะค่ะเนาะ มึงนี่ค่ะ ไข่ต้ม2หน่วยคนละหน่วยกับน้องปลา แซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อค่ะมาเด้อมากินน้ำกันจ้า เป็นจังไดคะพี่น้องค่ะหน้าตาเป็นตากินบ่ มาเด้อค่ะมาเด้อ นี่ เห็ดเราก็เป็นเห็ดนะคะ มาค่ะมาพากินข้าวพี่น้องค่ะ
สวัสดีจ้า
<laughs> มื้อนี้วันหยัง
วันนี้วันเสาร์
วันเสาร์ตื่นเที่ยงมับ <laughs> ตื่นแล้วก็มันได้กินโลด
มันก็จะ
ก็บ่อยากปลุกนำล่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าอยู่นี่อากาศมันหนาว อยู่นี่อากาศมันหนาวยามมื้อเช้านางตื่นแต่เช้าซุมื้อตี 5ซุมื้อเป็นขึ้นรถเมล์ เมื่อคืนนี้บ่แม่นเฮ็ดงานดึกติแม่นบ่ ครูให้อ่านหนังสือหลายหน้าซ้ำ เพราะว่าครู
อ่านมามื้อก่อน
ครูเข้มงวดเพิ่นเด้เพราะว่าเพิ่นนั่น ซ่ากว่าหมู่ คนไทยเนาะบ่คือคนแดน เพิ่นก็เลยต้องอ่านหนังสือหลายแน่ ใช่ปะ แซ่บมากกินเห็ดหูหนูโซแน่นั่นของมักของโปรดหั่น ของมักนางสาวกินสาวบุย บุยกินบุย กุลสตรี ม้วนคำเดียว ลูกแม่
อืมฟัง
<laughs> เหล็กคับเพดานอยู่เหล็กจ้องแขวกัน คับเพดานอยู่ <laughs> กินคำใหญ่ว่าซั่นนะ บุย
ชอบเหรอ
แซ่บหลาย พูดนะ
ให้หนูกับ
กับลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้น
ยำโดนๆเนี่ยกุ้งตัวบักใหญ่ยำสองเที่ยเลือดเอียกว่ามันงูเหลี่ยม
ไงเนี่ยหน่อย
น้อยบุย แซ่บบ่เอิ้นป้าๆยายๆกินน้ำเนี่ย
ค่ะ
แซ่บ เอิ้นพี่เล็กกินน้ำเนี่ยพี่เล็กคนสวยพี่เล็กขามากินน้ำน้องปลาจ้าแม่เอิ้นไอ้แจ็คนะไอ้แจ็คว่าน้องปลามาแล้วว่าซั่นว่า
เอาขึ้นไปไว้ข้างไข่
โบย ไข่คำเดียวบ่พอติลูกไข่มันใหญ่บ่พอติ
มันยกไม่ขึ้นเนี่ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
โบย นี่คือลูกแม่ตัวจริง เสียงจริง เป็นมืดเด้อค่ะ ลูกยายตา กินข้าวคำใหญ่ มันนานอิ่มคันคำน้อย แม่นบ่
มา
แม่น <laughs> อยากอายว่าบัดนี้คันกินคำใหญ่ บ่ อำบุย <laughs> ว่าแหงว่าแหงยัดใส่ยัดใส่ <laughs> พุ่นน่ะจักเห็ดหูหนูจักวุ้นเส้น
มันแสบอ่ะ
มันสิเอาเบ่ เบิ่งเด้อพี่น้องค่ะถาดบ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะเด้อ ถาดใหญ่กว่าโตคน
แล้วค่อยเข้ามากเลย
บุ้ยยำก็ในลูกจังเว้า ไข่เข้ามากเลยเข้าใส่เข้าปากติ ฮะ เข้าปากหรือเข้ากันเข้าปากเข้ากันแล้วก็เข้าปากแม่นบ่
เข้ากัน
เข้ากัน
โอ้ยมันไม่ขึ้นอ่ะ
เอาซ้อนเด้ตัก
ไม่มีช้อน
เอ้ามันซ่อมตินั่นแม่บ้านแม่เอาติซ่อมที่วางไว้ซะน่ะ เด้อพี่น้องค่ะ บ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะ กินได้5คน ยำใส่อันนั้นแน่อันนี้อันนั้นนิดอันนี้หน่อยเอาไปเอามาเต็ม กะละมัง แต่ผู้กินก็บ่ยอท้อ ผู้กินสู้ตายแม่นบ่ <laughs>
<laughs> ไอ้
ไม่อยากอาย
ให้เราคลิปมันยาว
เออเดี๋ยวคลิปมันยาวเอาให้นี่บอกป้าๆยายๆเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า เบ้าติล่ะ
เจอกันคลิปหน้าเลยจ้าน้องปาไปกินต่อก่อนเดี๋ยวคลิปมันจะยาว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว่าก็ดู
น้องปลาระวังปลากินหมด
เบยได้ยินบ่พี่น้องน้องปลาเสียว่าน้องปลากินหมดพะนะ โพดโพบักโบบักแตง